ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มารีวิว ลานสตาร์ทมันขาดนะครับของเครื่องญี่ปุ่นนะครับ เครื่องยนต์อเนกประสงค์ ญี่ปุ่น นะครับก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเยอะนะครับก็เอาเนื้อๆเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เราใช้ไปมันก็จะขาดแล้วนะครับ
กับเสียงเพลง
แล้วก็ แกะด้วยน็อตเบอร์ 10นะครับ3 ตัวนะครับ
อยู่ในอารมณ์ที่มันค้างคา
1 2 3นะครับแกะเลยนะครับ
ในมุมเล็กๆกับห่วงเวลาในยามค่ำคืนที่ไม่มีผู้คนมีเพลงเงาๆกับเหล้าดีๆ ขอโทษที่ผมเวลาไม่ค่อยมี
ยกค่อยๆยกออกมานะครับเดี๋ยวลานสปริงมันจะเด้งออกนะครับ
คงไม่กล้าบอกรักใครกลัวคุณได้กิน
นะ เราก็จะเห็น
มันไม่พึง
ตัวลานสปริงตรงนี้ต้องค่อยๆแกะนะเพราะว่าเดี๋ยวลานสปริงมันจะออกเบอร์10เหมือนกันนะครับ
กลัวคุณรังเกียจผู้ชายขี้เมาอย่างผม
แกะออกมาเลยนะครับ ลานมันจะเด้งออกมาอย่างเงี้ยนะครับต้องระวังหน่อยนะนิดนึงครับจำให้ดีนะถ้าจำไม่ได้ก็
แค่ขี้เมาคนธรรมดา
พยายามถ่ายรูปหรืออัดคลิปไว้นะครับเราจะได้จำได้ว่าถอดอะไรมาก่อนหลังนะครับ แล้วก็เอาลวดออก งานช่างจะได้ใช้นะครับพวกลวดแล้วก็งอปลายอย่างเงี้ยนะครับจะได้ใช้เยอะบ่อยนะครับ ผมว่าใส่ข้างในมาข้างนอกจะง่ายกว่าไหมลองดู ก็ดูเหมือนรูจะตรงกว่านะครับ เพราะข้างนอกนี่ข้างในเหมือนมันจะเบียดนะครับเบียดกับร่อง โผล่มาแล้วนะครับ แล้วดีดมันจะไม่ดีดคืนนะครับ นะครับเหลือเชือกมาหน่อยหนึ่งนะครับ โอเค คราวนี้เราจะมาใส่ลานนะครับ การใส่ลานนี่จะค่อนข้างยุ่งหน่อยครับเราให้หมุน ดูนะครับหมุนไปทางไหนดีนะครับ ถ้าหมุนไปทางซ้ายมันไม่คืนแสดงว่าผิดทางครับถ้าหมุนไปทางขวา แล้วมันบิดคืนอย่างนี้นะครับแสดงว่า หมุนมาถูกทางแล้วครับ ให้เราดูรูนะครับให้มันตรงกันนะครับเห็นไหมฮะรูนี้ นะครับ รูที่เชือกเรานะครับกับรูตรงนี้นะครับ ให้มันตรงกันนะครับแล้วเราก็บีบไว้นะครับมาร์กไว้ตรงนี้นะครับแล้วเราก็หมุนไปทางขวานะครับ ประมาณ4รอบนะครับ4รอบนะครับ มันจะตึงมือพอดีนะครับ รอบที่1นะครับ นี่นะรอบที่1 2 3นะครับ4นะครับคราวนี้พอได้4ปุ๊บเราก็ เอาเชือกมาตรงนี้นะครับ เอามาใส่ตรงรูตรงนี้นะครับ ใส่แม่นๆนะครับ ใส่ให้แม่นๆนะครับ ได้แล้ว โอเคถ้าอย่างนี้นะครับดึงไม้สุดเลยนะครับ ดึงมาให้สุดอย่างนี้เลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ใส่ตัวนี้กลับคืนไปก่อนนะครับใส่ตัวนี้ ตัวดึงนะครับโอ้ยหายไปไหนแล้วตัวดึง นั่น เรียบร้อยเลย ลานหลุด